สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านMARUSHOP กันนะครับผม ร้านเติมเกม Roblox นะครับผมและฟาร์มแมปต่างๆ บริการ จำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันนะครับผม MARUSHOP นะครับผมนี่ที่ผมเติมประจำเลย ร้านนี้เลยนะครับผมนี่นี่นี่ ร้านนี้เลย ที่ผมซื้อไก่ตันก็คือร้านนี้นะผมนี่ เดี๋ยวให้ดูประประวัตินะครับผม แป๊บนึงผมประวัติ นี่ครับประวัติ นี่ครับอันนี้เลยเจ็ดสิบเก้าบาทนะผมเก้าเก้าบาทอันนี้ผมซื้อให้เพื่อนผมนะผมเพื่อนผมอยากได้ นะครับผม ผมก็ซื้อให้นะผมแต่นี่ของผมนะครับผม นี่เจ็ดเก้าบาท นี่ครับรหัส รหัสขอเบอร์ไว้ก่อนนะผมเบอร์ เบอร์นะครับผม เพื่อไม่ให้ดูนะครับผม โอเค ผมเบอร์ไว้ครับผม โอเคนี่ก็ประมาณนี้ครับ ร้านMARUSHOP นี่ครับ ซื้อ Robux ครับ นี่ครับ Robux จำหน่ายนะครับผม นี่ครับผม นี่ หนึ่งร้อย Robux เริ่มต้นเพียงสิบเจ็ดบาทเองนะผม นี่หมวดหมู่เสียงสินค้าครับผม ก็ประมาณนี้ผม ริจายบริการนี่ผม กดผลอะไรแบบนี้นะผมนี่ นะครับผมประมาณนี้ ก็มารีวิวคร่าวๆมันประมาณนี้นะครับผม มีแค่นี้ นี่ครับประมาณนี้ มี บ๊อบปลาแมปต่างๆนะผมนี่ Blox Fruits อะไรประมาณนี้ผม นี่ครับผม นี่ ในประมาณนี้ฟาร์มเลเวล สองร้อยเวล ห้าสิบบาทนะครับผมฟาร์มเลเวลหนึ่งถึง เวลตันก็สองร้อยบาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆนะครับผม บริการรับหาหมัด Blox Fruits นะผมนี่ นี่ครับผม หา superhuman เจ็ดสิบบาทครับผม คาราเต้มนุษย์ มนุษย์เงือกหรือเปล่าหมัดเงือกใช่ครับหมัดมนุษย์ มนุษย์เงือกนะผม วี สอง หนึ่งร้อยบาท หมัดอิเล็กโต วี สอง หมัดสายฟ้านั่นแหละหนึ่งร้อยบาท ขาดำซันจิ ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม แล้วก็หมัดมังกร วี สอง ก็หนึ่งร้อยบาทหมัดก้อนฮิวแมนก็สองร้อยบาทเลยประมาณนี้นะครับผม ก็นี่บริการรับ รับอะไรเนี่ย รับทำเผ่า วี สี่ นะผม นี่ครับ นี่หากระจก กระจกคาตาคุริหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็บริการดึง คันโยกสามร้อยบาท อัพขั้นเผ่า วี สี่ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งขั้น เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมประมาณนี้ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่ เดี๋ยว อีกอันหนึ่ง ไอ ดี Pass อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไปโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มารีวิวคร่าวๆนะผม MARUSHOP นะครับผม ซื้อได้นะครับผมอันนี้ เดี๋ยวผมทิ้งทิ้งทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้เลยนะครับผม สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับ